สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้กี้ก็จะมาเล่าเรื่องเก็บเงินแสนแรกยังไงนะคะสำหรับตัวกี้นะคะ ก่อนอื่นที่จะเก็บเงินแสนแรกให้ได้ก่อนก็คือห้ามเมินเศษเงินเหรียญเด็ดขาด คือเงินเหรียญบางทีเหรียญบาทเหรียญ10อย่างเงี้ย บางคนก็อาจจะคิดว่าแบบ มันน้อยอะไรประมาณนี้เหรียญบาทเนี่ยเหรียญบาทตัวดีเลยห้ามเมินเด็ดขาด คือแต่เมื่อก่อนอะกี้เป็นคนที่แบบเมินเหรียญบาทมากคือแบบ เวลามีเหรียญมาอะเวลาขึ้นรถเมล์ทอนมาก็เป็นคนที่ประมาณที่ถ้าเหลือเหรียญเท่าไหร่อะกี้จะเอาไปซื้อหรือว่าแบบมาถึงห้องก็ทิ้งในห้องเลยคือแบบจะไม่ใช้เงินเหรียญเด็ดขาดอะไรประมาณเนี้ย คือพอเราเริ่มเก็บเงินเหรียญก่อนอื่นที่กี้จะเก็บเงินเหรียญล่ะคะคือเราก็จะเริ่มคิดไปว่าแบบ ถ้าเราจะเริ่มเก็บเงินอะเราต้องเริ่มจากเงินเล็กๆก่อน ถ้าเราเริ่มจากเยอะอะอย่างเก็บอย่างเงี้ยเริ่มจาก20ขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ยมันจะไม่ได้ไงก่อนอื่นเราต้องห้ามเมินเศษเหรียญ จะเป็นเหรียญบาทเหรียญ10เหรียญ5อะไรก็ตามอะเหรียญบาทอะ ก่อนอื่นเลยก็คือเวลาขึ้นรถเมล์คือเราต้องบอกกับตัวเองว่า เวลามีเหรียญมาเราห้ามเอาไปใช้จ่ายอะไรนะเก็บเงินขั้นแรกนะเวลามีเหรียญมาจะไม่ใช้จ่ายอะไรเลย เราก็จะแยกเป็นกระปุกอะ อันนี้เป็นกระปุกเงินเหรียญ อย่างตัวกี้จะเริ่มจาก กระปุกเป็น25ก็คือจะเป็นเหรียญสตางค์แล้วก็เป็นเหรียญบาทเหรียญบาทเหรียญ2จะไว้ด้วยกันแล้วก็จะเป็นเหรียญ5เหรียญ10เวลาไปทำงานหรือไปซื้อของอะไรก็ตามถ้าเวลามีเงินเหรียญทอนมาเราก็จะเก็บเงินเหรียญนั้นไว้ก็คือ ตั้งกฎกับตัวเองว่าห้ามเอาเงินเหรียญไปใช้เด็ดขาด แม้แต่5บาท10บาทแม้แต่เพื่อนยืมกี้ยังไม่ให้เหรียญเลย ให้เป็นแบงค์ พอเพื่อนคืนหรือว่าไปซื้อของอะไรก็ตามเราจะให้เป็นแบงค์พอมีเหรียญทอนมาเราก็ตั้งกฎกับตัวเองว่าห้ามใช้เหรียญนะห้ามใช้เหรียญเด็ดขาดก็คือมีเหรียญเท่าไหร่เราก็เอามาหยอดกระปุกทุกๆวันก็คือตั้งกฎกับตัวเองว่าห้ามใช้เหรียญ ใช้เหรียญไม่ได้ตัดเลยว่าใช้เหรียญไม่ได้ ห้ามใช้เด็ดขาดก็คือเวลาทอนเหรียญมาเราต้องเก็บเก็บเก็บ ขั้นตอนที่2ก็คือ แบงค์50บาท แบงค์50บาทเวลาขึ้นอะไรก็ตามหรือว่าเวลาเข้าเซเว่นอะไรก็ตามถ้า เราไปซื้อกับข้าวอะไรก็ตามอะไรประมาณนี้เวลาทอนมาจะเป็นแบงค์50เราก็บอกกับตัวเองว่า ห้ามจ่ายนะ ห้ามจ่ายก็คือถ้าเราเห็นชุดอะอย่างเหรียญ